ไป ตากผ้าเถอะไป เนียว เนียวตากผ้าเถอะ เถอะไป โอ้โหลุกอย่างเร็วเลยเนาะ ออนิว ตากผ้าเถอะ โอ้โหลุกเร็วมากเลย
ขึ้นมาขึ้นก็ลุกขึ้นมามันถึงไปถึงจะมีไม่ไปดอก
ตากผ้าเถอะ ตากผ้าเถอะตากผ้าตากผ้าตากผ้า ไปทำงานทำงานแล้วค่อยมานอน เร็วลุก ออนิว เร็วเลยเนาะลุกอย่างเร็วเลยเนาะ ว่าไม่ อย่าแย่งกันอย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง ตากผ้าเถอะ นิว ตากผ้า ตากผ้าเถอะ ไปทำงานไปเที่ยวไปเถอะไป เที่ยว โอ้โหอย่างเร็วเลยเนาะ แหม นี่แหละหมามันหมา
วันนี้เขาไปช่วยพ่อเขาตากผ้านะคะ เขาไปช่วยพ่อเขาตากผ้าค่ะ เป็นไงคะเขาช่วยพ่อเขาตากผ้าค่ะ ค่ะ ไปไหนมาตากผ้าก่อน จะไปไหน
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
ทำไมไม่ใส่ไม้แขวน มาช่วยตากผ้าเลยนี่ช่วยพ่อตากผ้าเลย จะไปไหน มาช่วยตากผ้าเดี๋ยวนี้เลย
ไปเลยเด้อ ไปแล้ว
ไปเลยพ่อไปเลย เอออืม โอ้มีความอยากช่วยมีความอยากช่วยอยู่นะ
อย่าเผลอนะถ้าเผลอหนีไปเที่ยวเลย
อืม
ช่วยกันไปเลยดิ
หน้างงทำไมครับ ทำหน้างงทำไมครับ ทำหน้างงทำไมก่อน